เฮงและโชคดีโชคดีโชคดีตลอดไปชั่วนิจนิรันดรนะคะทุกท่านคะค่ะเรียนเชิญโปรยข้าวตอกดอกไม้โปรยสูงๆเลยนะคะทุกท่านคะ
นับด้วยนับด้วย นับด้วยอยู่หนึ่ง
โปรยสูงๆเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโต วะกะสังโฆอาหุนายโย ภาหุนายโย ทัก นายโยอัญชลี นิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ท่านดับต่อจากนี้จะได้กล่าวถวายองค์การเพื่อกราบทูลเชิญพระเมตตาบารมีแห่งองค์มหาเทพมหาพรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอได้โปรดเสด็จมารับเครื่องสักการะและเมตตาประทานพร ให้กับท่านคณะผู้บริหารดารานักแสดงและตลอดทั้งผู้สื่อข่าวทุกท่านและผู้ร่วมพิธีนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีคุณพรพิมลมั่นฤทัย พร้อมด้วยทุกท่านปักธูปหางที่เครื่องบวงสรวงนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ สวมทีข้า พระพุทธเจ้าเหล่าที่มาชุมนุมมาประชุมกันในวันนี้ อันเป็นสุภาดิที่สำคัญตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยทางคณะผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด เอช ดี ร่วมกับคณะผู้บริหารของบริษัทโคลีเซี่ยม อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดซึ่งนำโดยคุณพรพิมลมั่นฤทัยคุณชัยยงมั่นฤทัยพร้อมด้วยท่านผู้กำกับการแสดงคุณบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งกำกับละครเรื่องปล้นเหนือเมฆและพร้อมด้วยผู้กำกับคุณพุทธิพงษ์พงศาธานะสกลนครซึ่งกำกับการแสดงละครหลักร้ายสายลับและท่านผู้กำกับการแสดงคุณชัชวาลคลองช้างซึ่งกำกับละครเรื่องคนกล้าท้าชนมีจิตจำนงจัดบวงสรวงเพื่อถวายเครื่องสักการะบูชา แด่ปวงเทพยดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลอนันตจักรวาลและที่ปกปักรักษาณแผ่นดินสยามทุกพระองค์และขอน้อมบูชา แด่เจ้าที่เจ้าทางตลอดจนเทพาอารักษ์พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคล ในงานพิธี ทำการเปิดละครเรื่องปล้นเหนือเมฆเรื่องรักร้ายสายลับและเรื่องคนกล้าท้าชนซึ่งจะทำการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด เอช ดี และเพื่อเป็นสีสิริมงคลแก่ปวงข้า ข้า พระพุทธเจ้า ขออภิวาทเบื้องบาทองค์พระศาสดา ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณการุณต่อเทวดาและมนุษย์สัตว์โลกได้พ้นทุกข์เพราะพระบารมี ขอกราบอัญชลีเชิญเสด็จมาเป็นองค์ประธา รพร้อมพระอรหันตสาวกและพระอริยสงฆ์บรรดามี กราบอัญเชิญพระโพธิสัตว์ผู้อุบัติขึ้นในโลกนี้มีพระอวโลกิเตศวร พระศรีอารยเมตไตร พระบรมโพธิสัตว์กวนอิมโปรดได้เสด็จมา อัญเชิญเสด็จองค์พระยุลายบุโจ อีกองค์เง็กเซียนทองเต พร้อมทั้งเทพบรรดามีภาคี ทุกพระองค์กราบอัญเชิญพระศาสดาทุกศาสนาด้วยยินดี กราบอภิวาทพระสังฆราชทุกพระองค์ซึ่งดำรงสังฆ มณฑล เชิญจรดลวิพนานกราบอัญเชิญเทพไทยทุกสวรรค์ชั้นฟ้า ทั่วสากลอนันตจักรวาล ทั้งในบาดาลแดนมนุษย์สุดยมนครขอเชิญบทจรนะฮะบัดนี้กราบอัญเชิญ องค์พระอิศวรเจ้า ผู้ทรงเป็นประธานไตรโลกา พระอุมาเทวีมิ่งมเหสี
รักร้ายสายลับ
อีกทุกภาคทุกปางที่ทรงเดชอวตารกราบขออัญเชิญ พระตรีมูรติกราบขออัญเชิญองค์พระพรหมพันเสด็จจร องค์สหัมปติภูธรผู้เป็นใหญ่ พร้อมพระพรหมธาดาผู้เรืองยศและพระมเหสีงามงด ทุกพระองค์อัญเชิญองค์พระนารายณ์ฤทธิรอนที่สถิตยังเกษียณสาครสมุทรไทยมีพระอนันตนาคราชสหายเป็นปัญจทนพร้อมพลัสมีบังอ่อนคู่
ช่วงนี้เป็นอิสลามก็เลยเป็นตัวแทนมาให้
พระทัย กราบอัญเชิญ
ป๊อปก็เลยเป็นตัวแทน
เท พทิบดีทั้งสิบหกชั้นฟ้า มีท้าวสักกะเทวาธิราชผู้เป็นใหญ่ อัญเชิญพระคเนศวร เจ้าแห่งวิทยา และพระคันธกุมาร อัญเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีหน้าที่รักษา โลกทิพย์ทั้งสี่เสด็จจร มีท้าวกุเวรมหาราชผู้ทร
ถ่ายงานในเขาก่อนนะแล้วมาเอา
ท่านประจำทิศเหนือ ท้าววิรุณหกราชันพุทธบัณฑิต ท่านสถิตดูแลทิศใต้ หน้าที่อีกหนึ่งฝ่ายรักษาพระพุทธศาสนา
แต่มันหอมมากนะพี่
ท้าววิรุณหก
มันหอมมากเลยแบบทั้งวันเลย
ราชา
ใช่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 เออนั่นแหละแต่เขาไม่ให้
โปรดเสด็จ มาพร้อมเพรียงกัน
ไม่ได้
ท้าวทาตรส
งานของกวางวันนั้นที่ลงพารากอนนั้น
บริสุทธิ์เลิศเจ้าแห่งคนทัน
ตอนไปส่งที่พารากอน ไม่รู้เหมือนกัน วันนั้นได้มาสองอันพี่ได้มาสองอันคือหอมมากที่ติดใจเลยอะ
อัญเชิญพญายมราชผู้เทิดยุติธรรม เหนือสิ่งอื่นใด
เออเจ๊จิ๊บเปล่าวะ
ในโลกา
เจ๊จิ๊บเข้าไปวันนั้นน่ะ
อีกเท
กวางก็ไป
พผู
เออเอ้อเออใช่ใช่ใช่งานนั้นแหละได้มาจากงานนั้นแหละ
ทรงคุณ ล้วนแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่แรกผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร ที่เปิดออกมาโอ้โหหอมมากพี่
พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพพระเพลิงพระพาย พระพิรุณเจ้าผู้ขจัดความแห้งแล้ง พระอัคนีผู้มีฤทธิ์ร้อนแรงทั้งถวยเทพ